สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน นางสาวเกวลิน ชัยเสน นางสาวถัปนัท ผาแก้ว นางสาวดารุณี รักคีรี นางตรีสุคน อาทจา นายพีทวัฒน์ กาบบัว นางสาวนวรัตน์ อุ่นพิน นายนิธิพัฒน์ วรผล นางสาวนุชการ ก้อนคำห้อย นางสาวบุญธิกา ภูมิพปา นางสาวบุญญาภา วังแสนแก้ว นางพรพิมล แซ่ข้าง นางยุวดี คำเทพ นางรพัฒษา นิระวงศ์ นางสาวรำแพน บุญอิน นางสาวลลิตา กิจดี นางสาววรรณกา ชัยประพันธ์ นางสาวสิริพร ใจปิง นายสุภชัย ชัยสกุล นางสาวสุดารัตน์ คำอินทิ นางสาวสุภนิดา สุนันดา นางสาวสุภาดา ใจปิง จ่าสิบเอกหญิงสุภาวดี ชัยสลี นายสุรศักดิ์ พุทธา นางสาวหอมฤดี จันทึก และสาขาวิชาการบัญชี นางสาวโชติกา ขัดเงางาม